สวัสดีครับ ผม Magix นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง Final Fantasy TCG นะครับ Trading Card Game ซึ่งเป็นกล่อง Opus 13 นะครับ นี่จะเป็นกล่องที่ สอง ที่ผมที่ผมเปิดนะของ Opus 13 นะฮะ หาชมของกล่องแรกได้นะครับใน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 คลิปก่อนๆนะครับผม ซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ผมก็จะสลับทำภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้าง ผมไม่รู้ทำไมทำอย่างนั้นนะนะ จริงๆก็ควรจะเป็นบล็อกไทยหรือบล็อกอังกฤษไปเลยนะฮะ แต่ผมก็อยากให้คนไทยเนี่ย และคนต่างชาติเนี่ยได้หันมาเล่นสะสม Final Fantasy ด้วย เพราะว่าภาพสวยมาก และผมก็เป็นคนที่เล่นทั้ง Magic the Gathering และก็สะสม ที ซี จี นะครับผมเอ้ย Final Fantasy นะ โอเค แล้วก็จะมาเปิดดูกัน เผื่อท่านใดสนใจอยากจะเริ่มสะสม Final Fantasy ผมก็คิดว่าน่าจะดีนะ ตอนนี้มันเพิ่งออกมาแค่กล่อง 13 เอง แล้วเดี๋ยวกล่องรุ่นที่ สิบสี่ ก็จะออกมาเร็วๆนี้แหละ ประมาณพร้อมกับไอ้ Dungeons Dragon ไอ้ Forgotten Realm อะนะครับผม นะฮะ ก็ถ้ามีโอกาสคว้าได้ก็คว้าสักกล่องหนึ่งเอามาสะสม ผมว่า artwork มันสวยมากเลยนะ แล้วมันก็ให้ Legend เยอะมากเลย Legend ของมันเนี่ยก็คือ Mystic ของ Magic the Gathering นะครับผม คืออะไรวะทำไมถึงเป็น สองพันสิบสอง เนี่ย มันน่าจะเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ป่ะ โอเค อืม โอเค เราก็ได้พ็อกบ็อกเอ่อคัด box topper มานะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะวันนี้นะฮะ เพราะมันก็เพิ่งออก แต่ก็ได้ประมาณสองเหรียญมั้ง กล่องนี้ก็ราคาขึ้นไปแล้วนะครับผมของเอ่อ Final Fantasy Opus 13 เนี่ย ราคาก็ขึ้นไป เอ่อ สามสี่พัน สี่พันกว่าบาทแล้วนะฮะต่อกล่อง แล้วก็หาค่อนข้างยากนะฮะ สิบสอง กับ สิบสาม จะ สิบสอง ยังยังน่าจะมีของอยู่นะฮะ แต่ สิบสาม เนี่ยเริ่มจะไม่มีแล้ว เรามาเปิดกันเลยดีกว่า ของเกมนี้เนี่ย ก็จะเหมือนกับ Magic นะฮะ ก็คือมี Common Uncom Rare แล้วก็ Mythic แต่ว่าของ Magic เอ่อ Final Fantasy เนี่ย ก็จะเขียนว่า Common ก็คือ C Uncom ของ Final เอ่อของ Final Fantasy ก็จะเขียนว่า R แทนนะฮะก็คือ Rare และต่อมาก็คือ Hero Hero ก็เท่ากับ Rare ของ Magic Gathering และต่อมาก็จะเป็น L L ก็คือ Mythic สำหรับที่นี่ก็คือ Legendary นะฮะ Land เอ่อ Legendary หรือ เอ่อ Legend นะครับผม ซึ่งการ์ดเนี่ยความสวยงามก็หน้าตาอย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ข้างหลังมันเหนียวมาก มันมันไม่เหมือนเนี่ย มันเป็นสักๆตื่นเต้นมากนะฮะ ข้างหลังมัน แล้วก็จะมี Full Art มีฟอยล์มีอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก็เราก็จะ skip common ไปเลย แล้วก็เริ่ม เนี่ยเจอก็จะมี common กี่ใบวะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด นะฮะ common เจ็ด ใบ แล้วตามด้วย foil foil นี่ก็จะเป็นอะไรก็ได้นะฮะ ในที่นี้ก็คือ Hero Card นะครับ Grief นะฮะ แล้วต่อมาก็จะเป็น Rare หรือ Mystic ก็คือเอ่อ Legendary Hero หรือ H หรือว่า L นะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็น H เราไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วนี่ก็จะเป็น Rare และ Rare ก็คือ Uncommon จะมี สาม ใบนะครับผม เห็นไหมภาพสวยนะ น่าสะสม เซ็กซี่มาก ฟีน่า อย่างเงี้ย ลูมิน่า น่ารัก น่ารัก โอเค คราวนี้เปิดเร็วละ แล้วก็ intro ละ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจละว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับผม ผมจะข้ามไปเลยเพราะผมต้องการหา Full Art หรือว่า Legendary นะครับผม อันนี้คุณปุ้นว่าเป็นฮีโร่ โอเค ไอ้พวกฮีโร่เนี่ยก็คือ rare เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยอ่านให้ฟังหรอกนะครับ จริงๆผมก็ยังเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลย ผมอ่าได้ Full Art มาแล้วใบแรกนะครับ Full Art เนี่ยก็คือจะไม่มีกรอบนะครับผม หน้าตาจะเป็นแตกต่างกันคืออย่างนี้นะฮะ กรอบไม่มี ราคาก็จะสูง ซิดเรนเดลนี่ผมมีละใบหนึ่ง ไม่เป็นไร ซ้ำก็ซ้ำ จริงๆผมตามหา Lightning อยู่นะครับผม โดก้า โดก้านี่เป็นไพ่ rare ที่ค่อนข้างแพงนะฮะไพ่ฮีโร่นี่อืมเอางี้ผมจะพูดในภาษาของ Final Fantasy แล้วกันนะฮะ จะได้ไม่งง ตัวนี้ก็เป็น Rare แล้วก็ตามด้วย Onion Knight Hero นะครับผม Rain Hero Card แล้วก็ไอ้นี่ Hero อ่าเราได้ Hero ไอ้นี่มานะ Full Art น่าเสียดายมากนะครับ ผมอยากได้ Legendary Full Art มากเลย แต่ว่า Legend Full Art เนี่ยมันจะเป็นได้ทั้ง Legend Common Uncom ได้ทุกอย่างเลยนะฮะขึ้นอยู่กับดวงของเรา และ Sid Haze ก็จะเป็น Hero ตอนนี้ยังไม่มี Legendary สักตัวเลยนะ แต่ว่าปกติเปิดหนึ่งกล่องเนี่ยอาจจะได้แปดถึงสิบกว่าเลยนะครับผม Legendary ให้เยอะเหมือนกัน Sera Mobius อะ Common เหรอเนี่ย โอ้สวยๆ Common เท่มาก แล้วก็ Kanshira Hero นะฮะ ไม่รู้ว่าเขาจะให้โฟกัสแมวหรือว่าดาบนะ หรือว่าแสงหรืออะไรสักอย่าง ออฟมั้ง โรบ โอเค Laswell ล้อหล่อตัวนี้ Rare นะครับ เห็นไหม แค่การ์ด Rare ของเขาก็เท่มากละ อันนี้ก็เป็น Legend ตัวแรกแล้วมั้งนะครับเนี่ย ชื่อ White Tiger Lesanambus Man You can only play with ซี พี produced by backup to cast White Light Tiger White Tiger หนึ่งเหรอ White Tiger Lisel Nimbus นะฮะ ได้ Brave นะฮะ When White Tiger Nimbus enter the field or attack choose one character opponent control do it and freeze it โอเค น่าจะไล่ยากอยู่นะ ผมก็ไว้ตรงนี้แล้วกัน วิธีเล่นของเกมนี้ก็ผมคิดว่าน่าจะลองไปเช็คในเว็บ เอ่ออื่นเอ่อในคลิปอื่นๆนะ เพราะว่าเห็นว่ามันใช้เวลาเข้าใจพอใช้เวลาสักพักหนึ่ง <laughs> กว่าจะเข้าใจนะฮะ แต่ว่ามันไม่มี land นะ ถ้าเราเห็นเนี่ยเราจะรู้ว่ามันไม่มี land Legend อีกแล้วนะ Physalis นี่เป็น Legend เลยเหรอเนี่ย หน้าตาพิลึกมากนะฮะ โอเค มันไม่มี land เพราะฉะนั้นเวลาเรามีการ์ดในมือเนี่ย เรา discard มันหนึ่งใบเนี่ย เท่ากับสอง mana นะฮะ ก็คือได้สองคริสตัล แต่ก็ขึ้นอยู่กับสีด้วย อย่างเช่น discard สีนี้ก็อาจจะได้เพชรสีนี้สองอัน เพื่อสำหรับ cast สัตว์ประหลาดอย่างนี้ขึ้นมา อันนี้น่าเป็น multicolor มั้ง อันนี้ก็เป็น Legend Foil นะครับใบแรกของเรา nine รอเชียแล้วก็ Hero มาตรงกัน ตอนนี้เราได้เอ่อ Legend มาสามแล้วนะครับผม ได้ฟอยล์หนึ่งใบอัน แล้วก็ธรรมดาสองใบ แล้วก็ Full Art หนึ่งใบอ๋อน่ารักมากม็อกของ เอฟ เอฟ วี อี แล้วก็คุณนี่มาครับ Lightning Lightning Full Art เราต้องได้ เพราะนางฟ้าเรามากับเราอู้ Delusory Night เหรอโหเป็น common อ่ะเนี่ยโคตรเท่เลย ให้นางฟ้าได้ส่องพลังให้ผมหน่อย Starter ใช่ไหม ถ้าเป็น S เนี่ยกรณีพิเศษนะ ก็คือ Starter Box มันจะได้ของ Starter มาด้วย Titania อันนี้ก็ต้องเว้นเป็นพิเศษหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีราคามากหรอกครับ แต่ว่ามันเป็นของกล่องกล่อง Starter ที่จะปกติมันจะ mix ส่งมาให้ใน <coughs> เอ่อ collect เอ่อ my booster Pixie King เท่ดีนะ Grief ชิวา อ๋อ เซ็กซี่มากเลย ชิวาใบนี้ นะฮะ นี่ถ้าดูไม่ออกนี่ไม่รู้ว่าเป็น summon เลยนะครับเนี่ยคิดว่าเป็นสาวน้อยที่ไหน แล้วก็ Remedy น่าจะเป็นเอ่อฮีโร่นะฮะ ไหนนะ มีกี่ใบแล้วเนี่ย สามใบเองเหรอ White Mage แล้วก็ Rain Alchemist แล้วก็ อู้ อันนี้น่าจะเป็น Legend อ่า โซฟี่นะครับ เป็น Legend ใบนี้ก็มีราคาค่อนข้างสูงนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เหรียญสำหรับ Non Foil ด้วยซ้ำนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ทำไมนะ อืม ไหนลองอ่านดูก็ได้ โซฟี่ For each Earth forward other than Sophie you control Sophie gain โอ้ ไม่น่าล่ะ มันบวกทั้ง สองพัน แต่มันพลัง สี่พัน ไล่สอง For each water forward other than Sophie you control Sophie gain อีก อ๋อ ได้ไม่ว่าจะเป็น Earth หรือ water เลยนะ ตามสีของมันเลยนะ แล้วก็ at the end of each of your turn if Sophie has one เอ่อ ten thousand power or more draw one card and Sophie deal your opponent one point of damage โอ้โห ดีมาก มีหน้าละครับ สมราคาละ Legend ใบนี้ แจ๋วมาก อ๋อ โอดินนะครับผม โอดินเป็น rare โอ้ย เราจะมีโอกาสได้แค่สองใบนะครับผม สำหรับ Full Art และผมก็ได้ rare กับ ฮีโร่ Full Art มา น่าเศร้ามากนะครับ ไม่เคยได้ Legend กับเขาสักทีนะฮะ สวยงามนะครับ Full Art วางไว้ตรงนี้ แล้วก็ ผมแนะนำนะครับว่าพยายามอย่าซื้อแบบแยกซองนะครับผม เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเปิดเหมือนผมอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็เอาไอ้พวกนี้ไปละ ไอ้ Full Art นะครับ อ่า Lightning นะครับ Lightning แบบธรรมดานะฮะ เขาก็อาจจะเอาได้สองใบปุ๊บ เขาก็เอาไอ้พวกนี้มาขายให้คุณ คุณก็จะไม่มีวันได้การ์ด Full Art เลยนะครับผม ซึ่งการ์ด Full Art เนี่ยมันจะมีให้อย่างมากก็สองใบแล้วมั้ง น่าจะสองใบนะครับผม ต่อกล่อง และ Full Art ก็คือใบที่แพงที่สุดนะครับ อาจจะได้ขั้นต่ำก็คือ สิบถึงยี่สิบ เหรียญนะครับผม จนถึงหลักร้อยเหรียญเลยสำหรับ Full Art เพราะฉะนั้นแนะนำเลยว่าอย่าซื้อแยกโดยเด็ดขาด นะครับ จะเสียใจมาก อันนี้เป็น Legend นะครับ โอวิเลีย ของ Final Tactics นะครับ ใบนี้ก็แพง ผมว่าเปิดกล่องมันก็คุ้มนะ มันก็ไม่ค่อยคุ้มหรอก ถ้าคุณได้ห่วยๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เงี้ย อย่างเงี้ย เงี้ย เงี้ย แต่ว่า ถ้าคุณได้ตัวดีออกมาเนี่ยก็คุ้ม คุ้มแน่นอน อ่า ได้ King อ่ะ Leo ได้ King Foil แล้ว ผมอยากได้มากเป็น Legend นะครับผม ตัวนี้ไม่แพงหรอกครับ แต่ผมมันมี Queen Foil ไง ผมก็เลยอยากได้ King Foil มาแล้ว มาแล้ว Legend เย่ อ๋อ แค่นี้ happy แล้วครับ สำหรับซองนี้ <laughs> จริงๆก็ เอ่อ ต้อง happy นะ มันไฟบังคับไงไม่รู้ นะฮะ อ่า ต่อเลย ต่อเลย อู้ อ่านว่าอะไรวะ ลูก้า เป็น rare นะครับ สาวน้อยน่ารัก อ่า ได้ได้ King อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น Legend ธรรมดานะครับ แหม คน ครั้งนี้ King มาบ่อยนะครับ กล่องที่แล้วนี่มีแต่ Queen นะฮะ ไม่มี King เลยแม้แต่ใบเดียว อืม แจ็คก็มีนะครับ แต่แจ็คเป็นแค่ rare ธรรมดา โอ้โห มาอีกแล้ว น่ารักมากไลนิ่ง มาบ่อยๆ แต่ไม่ค่อยแพง ไม่ได้มีราคามาก ยกเว้น Full Art ไม่รู้ Full Art มันขึ้นไป สามร้อย เหรียญได้ไงไม่รู้นะครับใบนี้ ผมคิดว่าน่าจะเป็น scam การโกงกันมากกว่า คงไม่ถึงหรอก เพราะเขาจริงแล้วใบนี้ แต่ว่ามันก็เหมือนกับไอ้ Time Warp ของ เอ่อ Stick Heaven น่ะ ไอ้ภาพญี่ปุ่นน่ะ ที่มันราคาพุ่งเวอร์ อันนี้ก็ฮีโร่นะครับ ได้เป็น Pre-release Kit นะฮะ เป็น promo card ใบนี้ถ้าเป็น Full Art เออ มันก็เหมือนอย่างนั้นน่ะ ที่ราคาพุ่งเวอร์ เพราะว่ามันสวยไง แล้วมันก็มี sleeve รูปร่างนี้ แต่ว่ามันไม่ได้มีความเก่งเท่าไหร่ nine ได้ Legend อีกตัวหนึ่งนะครับ เหลืออีก สอง สี่ หก เห็นไหม เราเหลือตั้งหลายซอง แล้วเมื่อกี้ก็เปิดไปตั้งหลายซอง ผมคิดว่าเราคงไม่ได้ถึง สาม หรอก ไอ้ Full Art เนี่ย เพราะว่าเขาว่ากันนะ ผมก็ไม่เคยเปิด โอ้ ได้ starter มาใช้ อ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้ ผมก็ไม่เคยเปิดเจอหนึ่ง หนึ่งใบ แล้วก็ไม่เคยเจอ เปิดเจอสามใบนะฮะ เราก็มาลองดู อาจจะเป็นไปได้ ว่ามันจะมีทั้งหนึ่งใบและสามใบ ครับช่วงนี้โควิดมันมานะฮะ ร้อนแรงในประเทศไทยคุณเอ่อขอให้ทุกคนปลอดภัยนะ แล้วก็อยู่แต่บ้านอย่าออกไปซ่าที่ไหนนะครับผม ไม่คุ้มหรอกครับถ้าเป็นได้เลเจนด์มาตัวนึง นะฮะ ถ้าฉีดแล้ววัคซีนแล้วเนี่ยก็อย่ากาดตกนะครับ จะได้แล้วก็มานั่งเปิดการ์ดบนผมดีกว่า นะปลอดภัย สั่งซื้อของก็ฉีดสเปรย์นิดนึงเพื่อความปลอดภัยนะฮะ โอเคซองสุดท้าย มาขอเลเจนด์สักใบนึง อ๋อซาร่าอันนี้ก็ถือเป็น การ์ดฮีโร่ที่มีราคานะครับ โอเคขอบคุณมากครับที่มา ดูถ้ามีคอมเมนต์อะไรมีอะไรเสนอแนะหรือมีอะไรก็ สามารถคอมเมนต์ขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูต่อไปก็คลิกไลค์กด subscribe หรือว่าเช็คในวิดีโออื่นๆของผมซึ่งผมเปิดกล่องไปหลายกล่องมากนะครับและเดี๋ยวผมก็จะเปิดไปเรื่อยๆเพราะผมสั่งซื้อมาเยอะมากผมจะทยอยทยอยเปิดไปทีละกล่องทีละกล่องคราวนี้เราก็มาดูกันว่าเรามี legend กี่ใบนะครับครั้งนี้ ได้มาหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด กล่องนี้ได้เก้าใบนะครับผมกล่องที่แล้วได้สิบใบ โอเคขอบคุณครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ